พามาดูวัฒนธรรมการกินนะของอินเดียนี่เขาจะกินแซนด์วิชนี่เขาโยน 2 ชิ้นแรกทิ้งไปให้ปลากินแล้วก็หั่นชิ้นใหญ่ๆมาขายลูกค้า ปีนี้จะกำไรไหมเนี่ยแล้วก็หั่นทิ้งหั่นขว้างอีกหนึ่งรอบเอาขอบขอบออกทาด้วยมายองเนสไปอีกนะแล้วก็ต่อด้วยการใส่แตงกวาลงไป ตามด้วยพริกยักษ์สองแว่นแล้วก็ตัวหอมแดงขาดไม่ได้เลยอาหารอินเดียจากนั้นพี่เขาก็หยิบมอสซาเรลล่าชีสลงมาขูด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 โอ้โหฟูแล้ว โปะด้วยตัวชีสแผ่นแล้วก็ถั่วที่เขาหมักไว้ตามด้วยมันฝรั่งหนึ่งก้อนแล้วก็ตัวชีสที่เขาจะขูดเพิ่มลงไปอีกโอ้โหจะประกบยังไงวะเนี่ยแซนด์วิชเนี่ย โอ้ยใส่พริกไปอีกแล้วแล้วก็โรยตัวซอสผักลงไปและเนยหนึ่งก้อน โอ้ยปิดด้วยชีสและมะเขือเทศอีกโรยเกลือลงไปนี่จะยัดยังไงครับพี่ ทาน้ำมันให้ชุ่มเพื่อกันติดนี่แล้วก็บีบแบบของมันคราวนี้ก็เอาไปย่างไฟกันให้เมามันกันไปเลยนี่ หลังจากนั้นนี่ก็ใส่เนยลงไปเพิ่มนะแล้วก็ไฟก็ลุกท่วมโถนึกว่าทำผัดผักบุ้งไฟแดงสรุปว่านี่มันร้านขายแซนด์วิชหรือร้านข้าวต้มวะเนี่ยเมนูนี้เป็นเมนูที่แพงที่สุดในร้านนะ120 รูปีบางคนงงว่าเอ๊ะ1รูปีมันมีเท่าไหร่ผมบอกตรงนี้เลย1รูปีมี12รูเดือน เอาไป convert เป็นเงินบาทกันเองนะเสิร์ฟใส่จานขูดชีสเพิ่มไปอีกเพื่อความสะใจและใส่ซอส3สีกินคู่กัน